สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นสะเทือนชิงแชมป์โลกของจริงบิวภูริพลเข้าชิงเหรียญทองวิ่งร้อยเมตรในศึกชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบ ปีเอาท่านผู้ชมครับได้เฮกันแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยของเราครับนี่แหละฮะ เทพบิวภูริพลบุญสอนครับท่านผู้ชมหูทำได้สำเร็จหลังจากที่ทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศเลยครับและเขาเองก็หูสามารถที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศได้เลยครับหลังจากที่ในรอบนี้สามารถจบอันดับที่หนึ่งได้อีกครั้งกันเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหฮีทแตกอีกแล้วสะใจกองเชียร์มากนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแม่ผมเองนี่ก็ลุ้นหนักเลยนะฮะโอ้เราสามารถทำได้เลยครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของเทพบิวกันหน่อยนะครับโอ้ยในรอบรองชนะเลิศท่านผู้ชมจบอันดับที่หนึ่งนี่ออกตัวยังไงนะบอกว่าโอ้ยแรงไปอีกแล้วนะครับสำหรับหนุ่มไทยวัยสิบแปดของเราครับออกตัวไม่ดีเลยครับแต่จบดีครับสำหรับเทพบิวภูริพลบุญสอนครับถ้าเห็นจากตรงนี้ชัดมากนะครับว่าโอ้โหทางฝั่งของแอฟริกากับจาเมกานี่เขาออกตัวดีกว่าเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยทางขวามือเนี่ยฮะโอ้โหเราเนี่ย ตั้งหลักตั้งตัวตรงช้ากว่าจาเมกาด้วยนะแต่ทางฝั่งของแอฟริกาที่เขาตั้งตัวได้เนี่ย เขาก็พยายามที่จะเร่ง speed ขึ้นมานะถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราเองก็วิ่งสับเต็มที่เลยแหมตัวตรงดีจริงๆครับ แหมเราวิ่งสับมาแบบนี้ดูครับเหมือนจะโยงโยงเหมือนกันครับสะดุด แหมอากาศเหมือนกันนะทางฝั่งของแอฟริกานี่นะครับเราเองก็เร่งเครื่องแหมอึดใจเดียวจริงๆครับในการเข้าเส้นชัยไปนะครับสำหรับเทพบิวภูริพลบุญสอนครับดูหน้าครับ แหมเขาเร่งใส่แล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ รู้เลยครับกางแขนรอแล้วครับ เข้าเป็นที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับโอ้โหด้วยเวลา สิบจุดสามศูนย์ วินาทีนะครับถือว่าดีกว่านะครับในฮีทแรกในรอบอ่าก่อนรองนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมฮะหน้าเข้าก่อนนะ <laughs> เออหน้าเข้าก่อนตัวครับของทางฝั่งแอฟริกาครับเนี่ยฮะจบเป็นที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดจริงๆครับนักกีฬาไทยของเรากำลังจะสะเทือนในศึกของชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบ ปีที่เปรูนะครับในเมืองลิมาที่จัดการแข่งขันกีฬาโลกกันอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับโอ้โหมีคิดไม่ฝันเหมือนกันนะฮะได้เฮแล้วครับสำหรับแฟนๆกีฬาไทยครับที่ไปเชียร์ที่ข้างสนามนะครับเนี่ยฮะโบกธงชาติไทยกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ สุดจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตารางกันหน่อยนะครับนี่แหละครับขึ้นมาแล้วครับ ภูริพลบุญสอนนะครับ สิบจุดสามศูนย์ วินาทีนะครับอันดับที่สองเป็นแอฟริกานะครับแม่อาโกอาน่านะครับ สิบจุด สามศูนย์ วินาทีเช่นกันนะครับ อันดับที่สามเป็นจาเมกาท่านผู้ชมครับโอ้โหทำสำเร็จเลยครับเข้าชิงชนะเลิศเหรียญทองได้สำเร็จนะครับในศึกของชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ แม่ก็ถือว่าสถิติเนี่ยยังไม่เท่ากับการวิ่งโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกเนี่ยทำไว้ใน สิบจุดหนึ่งสี่ วินาทีนะฮะท่านผู้ชมครับถือว่าทำได้เร็วกว่าโอ้โห เยอะเลยนะเยอะเลยท่านผู้ชมครับถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่เทพบิวครับจะมีเหรียญติดไม้ติดมือนะครับในการไปแข่งขันในศึกของชิงแชมป์โลก รุ่นไม่เกิน ยี่สิบ ปีในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับมีลุ้นมากๆเลยเพราะแม่สถิตินี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับซึ่งมันดีกว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันดีกว่าในช่วงอรอบแรกนะครับในการคัด heat กันอยู่เนี่ยนะครับในรอบแรกเนี่ยอยู่ heat หนึ่งนะครับ ทำ heat แตกไปแล้วว่าจบอันดับหนึ่งนะฮะตอนนั้นทำไป สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีนะครับถือว่า อ่าในรอบนี้ในรอบรองเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับอ่าเพิ่มขึ้นมาอยู่สิบนะก็ถือว่าทางฝั่งของเทพบิวนะครับในรอบถัดไปเนี่ยนะฮะสำคัญนะฮะสำคัญเลยเพราะว่าจะเจอกับคู่แข่งที่แม่ทำลายสถิตินะครับ ได้ดีกว่าบิวภูริพล นุนสอนของเรานะครับนะเขาทำได้ต่ำกว่าเราด้วยนะครับก็ถือว่าแหม่ก็รอลุ้นเลยครับนะได้รอบชิงชนะเลิศแล้วครับทุกผู้ชมว่าเทพบิวเองจะคว้าเหรียญได้สำเร็จไหมนะครับถือว่ามาถึงตรงเนี้ยแหม่ก็ถือว่า กลายเป็นตัวเต็งโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับแหมสำหรับทางฝั่งของนักกีฬาไทยของเรานะครับท่านผู้ชมครับอยากเห็นเหมือนกันนะครับแหมจะเห็นไหมสักเก้าวินี่จะเห็นไหมนะฮะท่านผู้ชมโอ้ถ้าทำได้ดิผมว่าอนาคตโอลิมปิกรอบต่อไปนี่เทพบิวมีลุ้นเหรียญเลยในความรู้สึกผมนะ คือแม่สิบแปดปีทำได้ขนาดเนี้ย คือมันพัฒนาไปอีกไกลมากอะท่านผู้ชมครับแล้วพัฒนาได้อีกนะโดยเฉพาะเนี่ยหลายคนบอกว่าปรับปรุงในเรื่องของการออกตัวนะคือผมไม่ติน้องนะผมว่าอายุเท่านี้ทำได้ขนาดนี้มันเกินเบอร์แล้วอ่ะเออ เพราะถ้าดูจากนะครับสถิติรุ่นพี่ที่เคยวิ่งมาเนี่ยก็ถือว่าบิวเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ แหมแล้วไม่มีใครทำได้เหมือนน้องด้วยเรื่องของเรื่องไง หาตัวจับยากจริงๆในประเทศไทยในตอนนี้ท่านผู้ชมครับ อี พี นี้มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับแหมขอให้น้องได้เหรียญนะฮะติดไม้ติดมือมาจะไปเหรียญอะไรก็คนไทยก็ภูมิใจแล้วนะครับท่านผู้ชมถือว่าทำผลงานดีเอามากๆนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ